สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูเครื่องบินกันนะครับ ไล่ดูเลยนะครับ ตั้งแต่เอมิเรต การบินไทยนะครับ นกแอร์ นะครับ ไล่มาเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็เป็น ANA ครับ Air Nippon นะครับ เดี๋ยวท่านจะเห็นถึงความแตกต่างของเครื่องบินนะครับ ถ้าสังเกตดีๆนะครับ ความแตกต่างของมันอยู่ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยนะครับ สามสี่ ลำนี้นะครับ แตกต่างกันตรงไหน จะมีความพิเศษอะไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เนี่ยครับ นกแอร์ครับ แอนแอนแอนนี่ครับ ความแตกต่างจะอยู่ที่ลำนี้นะครับ ANA ครับ Air Nippon Airlines นะครับ เป็น Boeing เจ็ดแปดเจ็ด นะครับ สัญชาติญี่ปุ่นนะครับ ลำนี้นะครับ ไม่ใช่เครื่องบินโมเดลธรรมดานะครับ เพราะมันเป็นเพียงแค่ กระดาษนะครับ ลำนี้เราทำขึ้นจากกระดาษนะครับ โดยการตัดและพับนะครับ ใช้เวลาในการทำก็เป็น สอง วันนะครับ ตัด หนึ่ง วันพับ หนึ่ง วันนะครับ นี่ครับ มันมาจากแผ่นกระดาษแบบนี้เลยนะครับ ปริ้นออกมานะครับ เป็นแผ่นกระดาษ เอ สี่ นะครับ มีรายละเอียดชัดเจนนะครับ อันนี้เราปริ้นจากเว็บไซต์ของ Air Nippon Airlines นะครับ เป็น พี ดี เอฟ ไฟล์นะครับ ใครอยากได้ก็ สามารถ เข้าไปดาวน์โหลดกันได้นะครับ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แอร์ นิปปอน แอร์ไลน์ ดอท เจ พี นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็ search ง่ายๆครับ เข้าไปที่ Google นะครับ ANA ก็ได้ครับ ในส่วนของตัวที่เขียนว่า Paper Aircraft Model นะครับ จะเห็นได้ว่าสวยงามนะครับ ก็สวยงามไม่แตกต่างจาก โมเดลของเครื่องบินปกติที่ ทำจากเหล็กเลยนะครับ สัดส่วนอัตราส่วนก็สวยงามอย่างที่เห็นนะครับ นกแอร์นะครับ วางเปรียบเทียบกันเห็นเห็นเลยนะครับ นี่ครับ แอร์นิปปอนครับ สวยงามนะครับ เราต่อกันด้วยกาวนะครับ กาวติดกระดาษธรรมดา นะครับ อันนี้คุณชีต้าเขาเป็นคนทำนะครับ โอ้สวยงามนะครับ ดูปีกมันจะโค้งนะครับ ปีกมันจะโค้งโค้งอยู่นะครับ นี่ครับทั้งหมดนี้ครับจริงๆอ่านี่ครับให้ดูเปรียบเทียบครับ เนี่ยทั้งหมดนี้มาจากแผ่นกระดาษ นะครับ ที่ปริ้นออกมานะครับ เป็นปริ้นสี นะครับ มีรายละเอียดให้ดู ตัด นะครับ ใช้กรรไกรตัดก็ได้นะครับ อุปกรณ์ก็น่าจะมี กรรไกรนะครับ กรรไกรก็ต้องเป็นกรรไกรที่เล็กหน่อยก็ดีครับ คมหน่อย ตัดซอกเล็กๆได้นะครับ แล้วก็มีกาว ก็แค่นั้นเองนะครับ แล้วก็จะได้เครื่องบินโมเดลที่ อย่างที่เห็น นะครับ นี่นะครับ โอ้โหครับเราทำกันนะครับ เป็นภาษาญี่ปุ่นทั้งหมดนะครับ เพราะว่าเราดาวน์โหลดจากเว็บไซต์ของญี่ปุ่นนะครับ เป็นสายการบิน ANA นะครับ นี่ครับ จะได้รูปทรงมาอย่างนี้ครับ พับเสร็จแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ